เอา คู่ต่อสู้ยืนอยู่ข้างหน้าโดนต่อยคางเมื่อกี้เริ่มเซ มือสองข้างแบมือ เอื้อมไปล็อกคอเขา แล้วลากเขาเข้ามาตีเขา เมื่อ
แตก
คือจะให้ยกแบบช้าๆว่าตีเข่า ตีเข่าอย่างนั้นเลยอย่างนั้นอย่าไปไม่กล้าตีตีแต่เวลาขึ้นเข่านะครับเท้าที่วางอยู่ข้างหน้าจะต้องเต็ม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 ห้ามเขย่งถ้าเขย่งตัวเราจะเซ นะครับดูตัวอย่างเนาะอ่ะ หนึ่งสองสามวางเต็มเต็มอยู่ใช่ไหมดึงเลยดึง ดึง เอาแบบช้าๆก่อนนะครับเข่าที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยเวลาเรายกสูงยิ่งสูงเท่าไหร่ก็ได้หน้าท้องจะต้องเคลื่อนที่มากขึ้นด้วยและเกร็งด้วยเท่ากับเราเล่นหน้าท้องส่วนล่างไปในตัวเลยเพราะฉะนั้นคอมโบชุดนี้คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับพร้อมช้าๆก่อนนะครับ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดว่าง คราวนี้ขอเร็วๆนะครับ ไม่ต้องนับนะทำเลยครับไปหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองไปหนึ่งสองสามเข้า ขอเสียงมาตีเข่าเข้าเฮ้ ปังปังปังเฮ้เฮ้ปังปังปัง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
พอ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  พอก่อน นับหนึ่งสองสามแล้วก็หนึ่งสองตีเข่านะครับสามสี่ไปหนึ่งสองสามเฮ้ one two three
หนึ่งสองสาม
ตัวแล้ว เอาไปไม่ต่อ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
รอบเดียว
หนึ่งสองสาม
โอเค เยี่ยม เปลี่ยนข้าง เมื่อกี้ถนัด ขวาวางไปแล้วคราวนี้มาซ้าย มาซ้ายวางซ้ายอะไรต้องเริ่มก่อนครับ
ซ้าย